ที่นี่ร่มรื่นมากเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง แถวนครนายก อ่ะ
ร้านอะไรล่ะ
ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ที่นครนายก เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโดยรวม ว่าที่นี่มันน่าสนใจตรงไหน ไอ้จริงกาแฟเนี่ย กาแฟนะไม่ใช่จุดประเด็นสำคัญของผมนะ แต่บรรยากาศเนี่ยคือจุดไฮไลท์ ตอนนี้ก็เราได้กาแฟขนมมาเรียบร้อยแล้ว นี่แอดมินเขาก็จะถ่ายของเขา เพื่อไปลงในเพจก้าวเพียงดาว
อือฮึ
แค่ชื่อก็หนาวแล้วก้าวเพียงดาวเนี่ยมันชื่อแบบนะ มันเป็นศิลป์นะ เป็นชื่อแบบเหมือนเซนน่ะ
เอากระเป๋าใส่รถได้ล็อกรถไหม
ไม่ได้ล็อกอยู่ตรงนี้ล็อกทำไมเนาะไอ้ตรงนี้เขาก็มีบ้านด้วยนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ ปึ๊บ นี่เขามีบ้าน บ้านนี่คือสามารถติดต่อมาพักได้นะทำไม่เล่นไปนะ เห็นไหมฮะ แต่เคยถามว่ารู้สึกว่าคืนละประมาณหกหรือเจ็ดร้อยอ่ะหกถึงแปดร้อยแล้วกันโดยประมาณนะ บ้านเขาสวยอยู่ แล้วก็เห็นไหม ถ้าเป็นด้านหลังเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมก็มีระเบียงด้วย ผมว่าตอนคืนน่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีเลยแหละ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเที่ยง สี่สิบสาม นาที ของวันอาทิตย์ที่ ที่เท่าไหร่เนี่ย วันอาทิตย์ที่ที่สิบเอ็ดนะบรรยากาศดีนะฮะ นะ แล้วก็ เห็นไหม
ชาเขียวอร่อยกว่าเมื่อวานนี่
ชาเขียวเหรอ
อืม
แล้วแต่บางร้านไง นี่ก็มีชิงช้าให้เล่นเนี่ย เดี๋ยวเดินไปเล่นชิงช้านะเฮ้ย ชิงช้าใหญ่ดีกว่าจ้า
เอาอันนั้นมาทำ
ใช่
ไม้พาเลทไง
ง่ายๆเออก็ล็อกมันไม่ไม่ยากสำหรับพี่ไม่ยาก
พาเลท ก็เอาโซ่มาแขวนแค่นั้นเอง
แต่เราไม่มีที่แล้ว สบายนั่งเป็นเซนเลยเห็นไหม ง่ายเลย
กินเลย
เออ อันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะกินกาแฟ เป็นกาแฟดำ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่าอเมริกาโน่ร้อน เขาว่างั้นนะ จริงๆกาแฟดำผมชอบกินที่ว่า คือมันไม่ใส่อะไรเลยอ่ะ เนี่ย ใช่ไหม ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่พวกครีม พวกไขมันเลย เท่ากับว่าเรากินพืชล้วนๆเลยนะเนี่ย ก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วจริงๆการกินกาแฟเนี่ย มันเหมือนเรากินพืชใช่ไหม พอกินพืชมันก็เหมือนเรากิน เรากินธรรมชาติอะ สิ่งที่มีประโยชน์เข้าตัวเราอะ แรกๆก็มาก่อนกินแรกๆก็โอ๊ยขมนะ มีความรู้สึกว่าขม แต่ตอนหลังกินเนี่ย กินมันอร่อยขึ้น มันดูแบบขมๆ เปรี้ยวๆ นิดนึง เฝื่อนๆ ฝาดๆอ่ะ เนี่ยแหละของที่เป็นประโยชน์ก็จะกินยาก แต่ของที่ เป็นโทษเนี่ย ก็จะกินง่ายอย่างเงี้ย อันนี้ผมมองว่าก็ อันนี้ไขมันเยอะนะเนี่ยขนมปังตัวเนี้ย แต่ก็ต้องกิน <laughs> โอ้บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากเลยเนี่ย เห็นไหม ตอนนี้ก็ ข้างหน้าผมก็จะเป็นพวกต้นไผ่เล็ก ไผ่สวยงามนะ บรรยากาศดีจริงชอบที่นี่นะ ชอบที่นี่มากมากเลยอะ วันหนึ่งถ้ามีบ้าน ถ้ามีตังก็อยากจะเนรมิต ให้เป็นอย่างสไตล์อย่างนี้เลยนะ แล้วก็อยากจะมี ร้านเหมือนกันน่ะ ร้านคาเฟ่แนวเงี้ย ทำแนวแบบแนวของเราแนวงานศิลปะ งานแบบ ศิลปะแบบ nature เอ่อ return to the nature การกลับไปหาความเป็นธรรมชาติ นี่เป็นไง เข้าท่านะ เข้าท่านะ อืม ดูดิครับ เห็นอย่างผมไหม คือต้นไม้ใหญ่เห็นไหม นู้นนะ ใหญ่นะ เห็นไหม ถ้าไม่รู้ว่ามันจะสัมผัสเห็นได้เปล่า ถ้าสัมผัสได้อย่างที่ตาเห็นนี่มันสุดยอดนะ สุดยอดเลยนะทำเป็นเล่นไปนะเนี่ยต้นไม้แต่จริงบนต้นไม้นั้นนะเขามีที่นั่งด้วยนะ แต่วันนี้ผมไม่นั่งอ่ะขี้เกียจนั่ง เนี่ยดูสิฮะบรรยากาศดีเลยนะครับโอ้โหนี่เขานอนสบายเลยเจ๊คนนี้ เขาบอกเขาไม่ให้ถ่ายเขา อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูนะครับรอบๆนิดนึง นี่ครับเขามีบ้านด้วยเห็นไหมนี่ก็มีบ้านให้ให้ให้เช่าด้วย มาพักนอนได้อันนี้ บ้านหลังหนึ่ง อันนี้น่าลักษณะน่าจะเป็นบ้านแฝด เฮ้ยอันนี้สวยว่ะ สวยนะ เห็นดิเออเป็นสองห้องแล้วก็มีตรงกลาง อยู่ตรงกลางแล้วเดินเข้าไป work อะนะเห็นไหม work นะ นี่ครับ โอ้ที่เนื้อที่เขาใหญ่มีมะม่วงด้วยเว้ย อุ้ยมะม่วงเว้ย น่าเด็ดจัง นี่ โอ้โหที่ใหญ่แต่ตอนนี้ จะบ่ายโมงละ โอ้เที่ยงห้าสิบห้าก็จะร้อนๆหน่อยผมว่าตอนเย็นนี่สุดๆนี่เห็นไหม ลมเย็นเลยเห็นไหมเมื่อกี้เราอยู่ข้างนอกร้อนเห็นไหมครับ พอเรามองตรงนี้เย็นฉ่ำเลยเห็นไหม ความร่มเย็นทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากต้นไม้ เห็นไหม ต้นไม้มันทำให้ร่มเย็นถ้าไม่มีต้นไม้ถามจริงอะตายร้อนตายเลย <laughs> ร้อนตาย โอ้กอไผ่ อ่า นี่เห็นไหม นี่เขาก็เป็นน้ำเออบ่อน้ำดีก็นะ ถึงมันจะดำจะอะไรไปหน่อยแต่ว่ามันก็ธรรมชาตินะครับเนาะมีเศษพวกใบมงใบไม้เนี่ยมันก็ ก็หล่นลงมาพวกใบจากอะไรล่ะ ต้นไผ่อะไรเงี้ยแต่มันสุดท้ายมันก็คือความเป็นธรรมชาติของมันเอง มดกัดหรือวะเนี่ย โหตรงนี้ ฟินนะแหมนั่งนั่งดริ้งตอนเย็นๆนี่โอ้ยเปิดเพลงเบาๆนี่สุดๆใช่ไหมนี่กาแฟผมก็เริ่มเย็นแล้วแต่ยิ่งเย็นยิ่งอร่อยกาแฟดำนี่บอกเลยนะครับ อืม แหมขยันจริงๆเลยนายคนนี้ นี่มีช้าเลยนะ โอ้โห นี่คือ เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะ นี่ไม่หยุด โอ้โห เอ้ย มันสบายอย่างนี้ บรรยากาศดีมาก ดีจริงๆเลย คือผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงห้าสิบสี่นาที โห นี่ใช้เวลาอยู่อะตรงนี้ น่าจะ โห ชั่วโมงแล้วนี่ ชั่วโมงแล้วอะ คนที่มาทีหลังผมมันก็ไปกันหมดแล้ว คือด้วยความเป็นธรรมชาติของมัน แล้วก็ลมเย็นน่ะ มัน มันทำให้เราแบบ เพลิดเพลินอ่ะ ที่อยู่แล้วแบบอยู่ได้เรื่อยๆ ทั้งวันน่ะ ถ้าเกิดว่า มีเพลงฟังหน่อยนะ แหลมเลย อะไรเนี่ย ปลาโอ้ ปรากฏว่าในบ่อนี้ก็เรียกปลา อุ้ยลมแรงจริงเลย ได้ยินเสียงลมไหมครับ สุดยอด ดูดิ ไปบงไม้ไม้ลูก โอ้โห ให้ให้ดูลม ให้ดูลม ว้าว เจ๋งอ่ะ อ่า แล้วก็ใบพัดก็จะทำงานหนักขึ้น นะ คนหนุ่มคนนี้ก็จะทำงานหนักขึ้น เห็นไหมครับ อือหือ อุ๊ย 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 ร่วง สุดยอดจริงๆในทางเข้าครับเข้ามาทางนี้เออ